วันนี้ครับลูกเดียวก็เพียงพอสำหรับไอ้ปืนโตอาร์เซนอลครับ ลูกเตะมุมทำงานครับเมริโน่โขกให้อาร์เซนอลอัดเชลซีลูกเดียวแบบหืนจับ หนึ่งศูนย์ นะครับตามลิเวอร์พูล สิบสอง แต้มขยับมาละ มิเกลเมริโน่ครับโหม่งประตูโทนให้กับอาร์เซนอลเฉือนเชลซีวูดวิดนะครับ หนึ่งศูนย์ ขยับตามลิเวอร์พูลมาเหลือ สิบสอง แต้มนะก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับเปิดฉากมาแค่สามนาทีเนี่ยอาร์เซนอลทักทายก่อนนะครับกราเบรียลมาติเนลลี่จ่ายจากขวาเข้ากลางทรอสซาสับไกลเฉียวเสาหลังออกอีกแค่หกนาทีครับ อาร์เซนอลเกือบได้ส้มหล่นครับโรเบิร์ตซันเชสเตะไม่ดีครับบอลไปติดทางด้านของมาติเนลลี่ที่ล็อกเข้าขวาแล้วซัดตรงตัวของโรเบิร์ตซันเชส นาทีที่สิบเอ็ดครับอาร์เซนอลน่าได้สุดๆครับจากการขึ้นเกมทางฝั่งขวายูเรนทิมเบอร์ครับเบียดมาร์คูคูเรียล้มลงผู้ตัดสินไม่เป่าฟาวล์ครับ ทิมเบอร์ปาดเข้ากลางบอลคุกคลิกครับจังหวะสุดท้ายดิแคนไรซ์ซัดเหินข้ามคาน อีกนาทีไรซ์ได้สองหน้าเขตโทษบอลเฉียวเสานิดเดียวครับ และแล้วครับเตะมุมทำงานครับนาทีที่ยี่สิบครับมาตินโอเดการ์ดเปิดลูกเตะมุมฝั่งขวามาเสาแรกมิเกลเมริโน่ขวิดเสยไปด้านหลังครับบอลลอยเสียบเสาสองเฉียบขาดอาร์เซนอลออกนำ หนึ่งศูนย์ แล้วเชลซีครับสองไกลนาทียี่สิบห้าเอนโซ ฟร์นันเดสถึงบอลตัดหน้ากราเบรียลมากันเยสก่อนนะครับ ควบมาหน้าประตูก่อนซัดหักข้อแต่บอลเนี่ยไม่ตรงกรอบ ไอ้ปืนโตอาร์เซนอลนะครับยังดุดันครับนาทีสามสิบห้าโอเดกาจ่ายให้มาติเนลลี่นะครับกระชากเข้าเขตโทษฝั่งขวาก่อนซัดเฉียวคานออกหลังอีกสองนาทีเชลซีน่าได้สุดๆจากลูกที่กูกูเรย่าฮาฟวอลเล่ดาบสามนะครับ ดาบิดรายาแซซองแตกรับไม่อยู่นะครับแต่บอลเนี่ยปลิ้นออกหลังเหลือเชื่อปืนเสียเตะมุมนะครับ ก็คือ กูกูเรย่าฮาฟวอลเล่ลูกเนี่ยโอ้พอรั่วปุ๊บนึกว่าไหลเข้าแล้วครับแต่ว่าเฉียวเสาไปนิดเดียวนะครับ จบครึ่งแรกครับอาร์เซนอลก็นำอยู่ หนึ่งศูนย์ เนาะ กลับมาเล่นครึ่งหลังครับนาทีที่ห้าสิบเจ็ดเปโดเนโตลองสองไกลหน้าเขตโทษด้วยขวาด้วยซ้ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้างถนัดเขาแต่บอลหลุดกรอบไปไกลในอีกสามนาทีถัดมามาติเนลลี่โยนจากขวามาเสาสองเมริโน่แปด้วยซ้ายเน้นๆครับแต่ซันเชสเนี่ยปัดออกมาจากเส้นประตูนิดเดียว ไอ้ปุญญาอาร์เซนอลครับต่อบอลสวยมากๆนาทีหกสิบสี่ครับดิแคนไรท์ไหลคืนกลับมาให้โอเดการ์ดแปด้วยซ้ายตรงตัวของซันเชสนาทีที่เจ็ดสิบสามครับจากลูกเตะมุมฝั่งซ้ายมาติเนลลี่ครับโหม่งเสาสองไม่เข้ากรอบ จบเกมครับ ชนะของอาร์เซนอลครับเฉือนชนะเชลซี หนึ่งศูนย์ ขยับไล่ลิเวอร์พูลเหลือสิบสองคะแนนและแข่งเท่ากันที่ยี่สิบเก้านัดส่วนเชลซีครับยังอยู่อันดับสี่เหมือนเดิมนะครับผมก็ถือว่าแพ้ สำหรับสิงห์บลูเชลซีนะครับก็โดนแมนซิตี้ไล่จี้อยู่ ก็ต้องมารอดูเลยครับว่าจะเป็นยังไงต่อครับโอ้โหถือว่า วันนี้เกมมีลูกเดียวจริงๆครับแล้วก็การแข่งฤทธิ์ของ อาร์เซนอลยังดีกว่านะครับยังคุมเกมได้มากกว่าต่อให้ได้หนึ่งลูกแล้วบางบางจังหวะเนี่ยเกมของอาร์เซนอลจะหายไปกลายเป็นเชลซีที่โหมบุกหนักเอาการอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้ประตูทวงคืนครับสุดท้ายกลายเป็นชัยชนะของทาง เชลซีเออของทางอาร์เซนอลนะครับก็ยินดีกับทางมิเกล อาร์เตต้าด้วย ในการจะไล่ล่าลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ครับลิเวอร์พูลจะเตะกับทางนิวคาสเซิลครับคู่ชิงชนะเลิศคาราบาวครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเตะแล้วห้าทุ่มครึ่งนะครับอย่าพลาดกันเลยพี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลทุกท่านคนต้องดูเป็นสักขีพยานนะฮะ